ตำปลาแดก ตำปลาร้า
ปลาแดกตอนพี่น้อง ปลาแดกน้ำใส่
ที่มันนัว
ตำบักหุ่งกินข้าวครับ กินกับปิ้งปลา
หมดหลายน่ะ หน้าคือบ่มีหน้า อูมามิ หลายสับหลาย
เสียงนกกับเสียงนก
ตาม ปลาในจังน้อย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง จวดนำกันโลด
ตำไปแล้วมันสิเหลือน้อยๆหลายพุดบ่ กินบ่หมดเอาไว้กินอีก สีสัน
ตำปลาร้านะครับ ไม่มีปูนะครับ
มะเขือเทศก็บ่มี
ก็มีหยังดอกพี่น้อง
ตามมีตามเกิด มีหนังก็ใส่อ่างหนัง
มีแค่ใดก็ใส่แค่นั้นแหละนั่นมีก็มีอยู่แค่นี้เนาะก็กักโต้เนาะ ไปหาของมาแต่ได้ใส่ ใส่ด้วยชมพู่บ่นี่ วิถีของคนกักตัวนะครับกินแบบนี้นะครับ
โอ้ มาซิมึง
ชิมมึงก่อน
คือปลาแดกสินัวนะสินบ่นัวเลย เป็นไงอีกน้ำปลาแดก
พอดี
พอดี
แซ่บ
ใส่ถาดนั้นนะ แล้วก็จะ โอ้ยกินเมียงพ่อออก
เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็เทใส่ถาดตัวเนาะ